นักร้องสาวชื่อดังโพสต์ข้อความทำเอาน้ำตาไหลหลังสูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักด้านคนในวงการ และแฟนคลับร่วมส่งกำลังใจ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวเสียงดีชื่อดังและถึงแม้ว่าเธอจะตัวเล็ก แต่พลังเสียงบอกเลยว่าล้นเหลือมากจริงๆสำหรับมารีเออเจนี่เลอเลหรือที่ใครหลายๆคนรู้จักในนาม ส้มมารีที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวเศร้าลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว หลังสูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักด้านคนในวงการและแฟนเพลงต่างเข้ามาส่งกำลังใจถึงเธอกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวส้มมารีโพสต์แจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคุณแม่ซึ่งส้มได้โพสต์ถึงการสูญเสียคุณแม่ในครั้งนี้จนทำเอาคนอ่านถึงกับน้ำตาไหลไว้ว่า แม่คือผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในชีวิตที่ต่อสู้มาตลอดสู้เพื่อลูกสู้เพื่อทุกคนในครอบครัว แถมยังต้องสู้โรคร้ายมาอีกตลอด3 เดือนกว่าๆที่ผ่านมาขอบคุณแม่สำหรับทุกอย่างนะ ขอบคุณที่ไม่ว่าชีวิตจะย่ำแย่เหนื่อยยากยังไงแต่แม่ไม่เคยทิ้งหนูไปไหนเลย โคตรโชคดีเลยที่มีแม่คนนี้เป็นแม่หนูวันนี้หนูเสียใจที่แม่ไม่อยู่แล้ว แต่ก็โล่งใจที่อย่างน้อยแม่ก็ไม่ต้องเจ็บปวดแล้วนะสัญญาว่าหนูจะดูแลตัวเองดีๆแม่ไปเป็นนางฟ้าอยู่กับตากับยายก่อนนะแล้ววันหนึ่งหวังว่าเราจะได้พบกันอีก อย่าลืมส่งยิ้มลงมาให้หนูบ่อยๆเด้อแม่คนในวงการและแฟนคลับร่วมส่งกำลังใจหลังจากที่ได้โพสต์ออกไปนั้นก็มีคนในวงการเพลงและวงการบันเทิงมากมาย รวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากอาทิเสียใจด้วยนะคะพี่ส้ม ขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้อย่างที่สุดครับน้องส้มเสียใจด้วยนะครับ น้องส้ม My deepest condolence นะครับเข้มแข็งครับพี่ส้มเสียใจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะขอส่งกำลังใจและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปไม่นานเช่นกันค่ะเป็นกำลังใจให้นะครับเสียใจด้วยนะครับ และอีกมากมาย